โอเค เราจะเข้าไปในเมืองกัน จะให้ดูบรรยากาศสองข้างทางนะคะ กับหิมะ ถนนเข้าซอยบ้านพี่นี้นะคะ นี่ เขากวาดหิมะก็กวาดได้อย่างดีเลยค่ะ หิมะกับเมฆนี่เหมือนกันเลย <laughs> หิมะกับเมฆนี่เหมือนกันเลย ก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะคะ อันนี้พี่นี่ไม่ได้จับกล้องนะ เพราะว่า พี่ขับรถนะคะ เดี๋ยวให้ดูเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ชมบรรยากาศสวยๆ รอยสเก็ตสกีดู เขาขับมอไซค์บนหิมะกันนะคะ สกีดู ก้อนเมฆกับหิมะนี่มันเหมือนกันเลย <laughs> ทีนี้จะค่อยๆขับ ค่ะ เราจะได้ดูบรรยากาศไปด้วยนะคะ อันนี้บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกของประเทศ /คานาดานะคะ จะเต็มไปด้วยหิมะนะคะ ถ้าเป็นหน้าหนาว ถ้าเป็นหน้าร้อนก็ช่วงในแถวที่เราเห็นหิมะขาวๆก็จะเป็นดอกไอ้กบน้อยนะคะ ดอกไม้เหลืองๆ เต็มไปหมดเลย เนี่ย เราก็จะมีความสุขอยู่อย่างนี้นะคะ ทำให้ดีที่สุดนะคะ ทำให้ดีที่สุด เมฆก็เหมือนกันเลยกับกองหิมะเนี่ย อย่างสวยเลย นี่คือถนนที่พี่นี่เดินเข้าเมื่อวันที่แล้วนะ เมื่อคลิปที่แล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่บอกรถพี่นี่ติดหิมะนะคะ นี่ถนนนี้นะคะ มันจะประมาณ 200 เมตร เดินเข้าบ้านพี่นี้นะคะ ไปถึงบ้านนี่รู้สึกเหมือนในเป็นใน รู้สึกว่าขึ้นไปอยู่บนในภูเขาเมาท์เอเวอเรสต์นะคะ ของประเทศ เนปาล ที่เขาไปขึ้นเขากันที่โน่นนะคะ เหมือนกันเลย โอ้ เขามากวาดหิมะให้พี่นี้แล้ว ไอ้หิมะตรงรถที่พี่นี้ ติดอยู่เมื่อวันก่อนนี้นะคะ เนี่ยติดอยู่ตรงนี้ ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ คนไหนที่มาทำความสะอาดให้พี่นี้นะคะ ทำความสะอาดถนนนะคะ หน้าที่ของเขานะ เขาก็ต้องทำอยู่แล้วนะ แต่ว่า เขาไม่ได้มากวาดตอนที่พี่นี้ต้องการไงคะ อันนี้ขึ้นถนนใหญ่แล้วนะ เห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศบ้านพี่นี้นะคะ เนี่ย กล้องก็จะอยู่อย่างนี้แหละ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร กลับเข้าในเมืองกัน ใกล้ละ เริ่มเข้าตัวเมืองละ แถวนี้เริ่มมา ปรับสภาพ พื้นที่นะคะ ให้เจริญขึ้น พัฒนา ค่ะ ก็คือการพัฒนาเริ่มพัฒนาแล้วค่ะแถวนี้เขาทำถนนเข้าไปขายที่ขายอะไรให้คน ค่ะทำถนนเรียบร้อยแล้วก็ขายที่อยู่เดี๋ยวก็ อีกปี2 ปีนะคะนี่เริ่มเข้าในตัวเมืองแล้วนะคะก็จะเริ่มเห็นบ้านเมืองคนเยอะแยะเลย พอเข้ามาในเมืองเราก็จะเริ่มเห็นรถเยอะขึ้นนะคะ เริ่มมี ปั๊มน้ำมัน โอ้ย ก็อยากดื่มกาแฟเหมือนกันนะ ตุ้ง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  แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมั่น เดี๋ยวนี้ ฤกษ์ดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ อกหวามหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ และกลัวจะรอเก้อเหมือนสายบัว น้องอายเขานะ คนจะนินทากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคา แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม